สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับ ชวนท่านดูกราฟหุ้นไทยนะครับเอาไปทำการบ้านต่อนะวันที่ 11 เดือน 3 2024 นะฮะ วันจันทร์ที่ 11 เดือน 3 นะฮะ วันนี้ก็พักตัวนะครับแต่คนอื่นเนาะ ไม่ได้เชียร์นะครับเชิญท่านทำการบ้านหุ้นเท่านั้นนะฮะเพราะว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ตลาดหุ้นนะครับ ไม่มีอะไรที่ตกน้ำทฤษฎี 100% นะครับเราขาดทุนได้เสมอนะฮะแม่นยำ เพียงแค่ 50% ก็เพียงพอนะครับถ้าคน exit ดี position sizing ดีแล้วก็ trading management ดีนะฮะ ต้องรอดแล้วก็รักษาเงินต้นคือเป้าหมายทางการเทรดนะครับ Holy Grail ของการเทรดคือ positive expectancy นะฮะคนสามารถผิดหลายครั้งได้ครับแต่ว่า ในครั้งที่คุณถูกต้องได้กำไรก้อนโตกว่าครั้งที่คุณผิดเสมอครับแล้วก็ทบต้นนะครับ กราฟเซตวันนี้ก็พักตัวนะครับ แดงนะแต่ว่า ด้วยความที่มันยังปิดเหนือเส้นค่าเฉลี่ย10วันได้ก็ ถือว่าเป็นไฟเขียวนะครับแต่ก็ เริ่มมีไฟเหลือง เข้ามาแซมนะครับ หุ้นติด52 week high มี12ตัวนะครับวันนี้ดูนะฮะ ออลล่าครับ ก็เคลียร์ครับ ขึ้นไปเคลียร์ high เดิมเนาะ ยังไม่ผ่านครับก็รอดูต่อไปครับถือว่ายังน่าสนใจอยู่นะฮะบรุกครับ The Brooker Group นะฮะก็เคลียร์ new high ได้ครับนะฮะเคลียร์ครับ2 week high ได้แต่ว่า ยังปิดที่ high เดิมได้ก็ ยังปิดที่52 week high ได้ก็ยังถือว่ามีพลังอยู่นะครับ Gift เป็นไง Gift ครับโอ้ Gift ขึ้นไปครับ ขึ้นไปเขี่ยขึ้นไปชน52 week high ได้ครับก็ถือว่ามีพลังนะน่าสนใจนะ GLD ครับก็ยังคงทำ new high ต่อนะฮะ หารครับหารก็ยืนที่โซน new high นะฮะยังไม่ทะลุนะครับ มาลีล่ะ โอ้มาลีครับพุ่งฮะพุ่งทำ new high 52 week high อย่างสวยงามแท่งเขียวยาวนะฮะ MNRF อันนี้สภาพคล่องน่าจะต่ำนะครับก็ข้ามไปเนาะ SCP ครับ ขึ้นไปเคลียร์52 week high ทำจุดสูงสุดมาได้แล้วก็ปิด ที่52 week high ครับก็โอเคฮะ ก็ยังคงสวย volume สูงนะฮะ SISB ครับXD นะครับ แต่ยังยืนอยู่ในโซน52 week high ได้ก็ รอเลยรอนะฮะ STP ครับ โอ้โหเปิด gap ครับเปิด gap แล้วก็ ขึ้นไปทำ ดาวครับเรียกว่าอะไรนะโดจิใช่ไหมครับโดจิก็ ระวังให้ดีครับ มันเป็นสัญญาณของการ distribution นะครับ ก็ ผมไม่แน่ใจผม take profit หมดไปอย่างว่านะ วันนี้ผมเดินทางนะ ก็เลย ค่อนข้างฉุกละหุกนะครับSTP แล้วนะฮะ ผมไปหมดยัง STP ผมทยอยแบ่งขายไปเกือบหมดแล้วฮะ เหลืออยู่เล็กน้อยนะฮะTMD ก็เคลียร์ครับ ปิดที่ high เดิมได้นะ ปิดที่2 week high ได้นะครับ ก็ ติดที่สภาพคล่องต่ำไม่แหละผมไม่ค่อยชัวร์ตัวนี้นะ UBot ก็ เริ่มมีการพักตัวแล้วครับ หลังจากที่ ดันขึ้นมาต่อเนื่องเนาะ นี่ครับ52 week high วันนี้ก็ มีติด 12 ตัวก็ถือว่า ไม่แน่ใจว่าเพิ่มจากเดิมไหมนะผมจำไม่ได้นะฮะ มาดูหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดแล้วกันนะ ก่อนแล้วกันเนาะ Most Active Value ที่บวกแล้วกันนะครับ B Grim ครับ B Grim ดีดฮะ ดีดขึ้นไปทะลุกรอบได้นะครับ ทะลุกรอบ 29.5 ได้นะฮะแนวต้านเดิมเนาะ แต่ก็โดนเทลงมาครับ โดนเทลงมาเนาะ ก็ต้องระวังครับระวัง ผมเข้าไปนะฮะแล้วผมก็ลด ออกมาครับนะ <laughs> ผมถอย ผมลดขนาดลงมาเพราะว่า เอ๊ะ ยืนไม่อยู่นะฮะ ก็ต้องปรับเปลี่ยนนะตามสถานการณ์นะฮะ BDMS นะฮะ ก็ ยังคงอยู่ในฐานนะฮะ ฮานาก็ follow through ต่อนะฮะ True ครับ True True ขึ้นไปเคลียร์ ระดับแนวต้านเดิมเนาะแล้วก็ยืน ปิดทิ้งไส้ก็ยังคงพอใช้ได้อยู่นะGPSC อ่ะหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยมาแล้วครับ ไปต่อครับ GPSC นะนะฮะ สุดติ่งจริงผมไม่มีตัวนี้นะฮะ เบมครับเบมก็ดันไปชนระดับแนวต้านเดิมนะ ก็ถือว่า ยังน่าสนใจนะฮะ โคโค่โคโค่นะฮะ เอ้าดันขึ้นมาแล้วครับโคโค่โคโค่เนี่ยดันขึ้นมาครับ แล้วก็อาฮาเนี่ยน่าสนใจแล้วครับ ขึ้นมาชนระดับ แนวต้านครั้งแรกครับ แล้วก็ มีการปิดทิ้งไส้เล็กน้อยนะฮะ น่ากลัวว่าพรุ่งนี้จะเปิดแก็บเลยนะฮะ น่ากลัวจริงเลยนะฮะBTS นะฮะ ก็ดีดขึ้นเล็กน้อยฮะ JMT ครับ JMT ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ CPF นะฮะ ดูนะ CPF ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ นี่ครับ นี่เป็นหุ้นที่ เรียกว่า มี Impact ต่อตลาดนะครับ เดี๋ยวมาดูหุ้นที่เป็นติด Top Gainer แล้วกันนะ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ ตัวแรก Green ครับ Green นี้น่าจะเป็น ตัวเสร็จสลึงแน่นอนครับนะฮะอุ้ยอุ้ย ดีจากก้นนี่ดีฮะ โอ้กรีนงามนะฮะ ลิงป่ะเนี่ย ลิงน่าจะลิงเนาะ เกือบลิงครับ เกือบลิงเพราะว่า มันมีทิ้งไส้เล็กน้อยเนาะ ข้าม 9.93 ได้นะฮะ อาจจะเป็น หุ้นปั่นตัวใหม่ก็ได้นะครับ T-Poly ครับ T-Poly โอ้โห ไปต่อนะครับ T-Poly นี่ครับนะฮะ SCI ดีดจากก้นฮะ คล้ายๆกับตัวกรีนเนาะ PPS ดีดจากก้นนะฮะ MGC ล่ะ อ้าวดีดจากก้นเช่นกันนะฮะ มาลี ว่าไปแล้วเนาะมาลี TTI ครับ โอ้ภาพคล่องต่ำ SR สยามราชนะฮะ BWG เฮ้ย ตัวนี้มาเหรอ อ่ะ ไปแล้วครับ BWG ก็ถือว่าข้ามนะครับ ข้ามกรอบนะฮะ แนวต้านล่าสุดนะครับ แต่ก็ถ้าดูเป็นกราฟ ภาพใหญ่ก็ ยังไม่ชัดเจนเนาะยังไม่ชัดเจนก็ข้ามไปแล้วกันเนาะ ต่อมาเป็น MGI ครับ ดีดกลับแล้วครับ ดีดกลับนะฮะ ภาวนาให้ไปถึงยอดนะฮะ <laughs> คนติดดอยน่าจะเยอะนะครับETE ครับ ก็ดีดขึ้นจากก้นนะครับ GIF ดีดขึ้นไป เขี่ยเอาตัวกี่ว่าไปเลยเนาะตรงนี้ STP ก็ว่าไปแล้วเนาะ โคโค่โคโค่ครับนะฮะ โคโค่โคโค่นะฮะ เมื่อกี้ก็ว่าไปแล้วเนาะ ก็เป็นระดับที่ 11.5 นะครับ ผมทำมาเลือดไปยังนะครับโอ้ตัวนี้พลาดนะฮะ นี่ครับ ขอตั้งก่อนนะVPO ครับ ดีดจากก้นนะครับ BYD Beyond Security นะครับ ก็ดีดจากก้นเช่นกันนะครับก็ข้ามการพักตัวระยะสั้นได้เนาะ แต่ก็ ยังไม่ชัดเจนนะฮะ UMS TPCH โอ้วันนี้ข้ามได้นะฮะ TPCH เนี่ย ผมก็เข้าในโซนนี้ฮะ กับโซนนี้เนาะ ก็ถือว่า ถ้าไปต่อ ก็ดีไปฮะ ก็ดีใจด้วยนะฮะ J Park ครับ J Park ดีดขึ้นจากการย่ำฐานได้นะครับ ก็ น่าสนใจครับ น่าสนใจETC ครับ โอ้ดีดขึ้นไปต่อนะฮะ ตัวนี้เนาะ ขอดูกราฟเป็นภาพใหญ่สิ เป็นยังไงครับ ETC ระดับนี้ เป็นแนวต้าน ระดับ no ยังไม่ชัดเจนเรื่องแนวต้านเนาะ แต่ถ้าจะว่าตรงนี้ก็ใช่นะครับ ตัวที่ 2.85 เนาะ ข้ามแล้ว ผมไม่ค่อยชอบที่มันฟื้นจากก้นคือถ้าฟื้นจากก้นนะต้องดูว่ามันฟอร์มตัวที่ ฟอร์มตัวแนวระนาบที่มันแบบปีนแนวต้านหลายๆอันนะน่าสนใจก่อนอันนี้มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แล้วแต่นะแล้วแต่คนชอบนะบางทีอาจจะมีแต่คนก็จะมี trigger ที่ต่างกันนะครับ THREL นะครับ Thai Life Assurance นะ ตัวนี้ก็ดีดจากก้นนะครับ MCA นะฮะ หุ้นเข้าใหม่นะครับ ก็ต้องรอตรงนี้เนาะ สำหรับผมนะ 3.28 นะฮะ ทำมาลึกไปยัง โอเค 3.28 โอเค ต่อมาครับAdvice ครับ Advice ยังไง Advice เนี่ย ดูเหมือนจะมีพื้นฐานที่ดีนะ แต่ยังไงหรือว่าราคาเข้ามาแพงเกินไปนะครับ โดนเทตั้งแต่ 6 บาทเนาะลงมาที่ 4 บาทเลยนะฮะ ก็เราดูต่อไปครับ Advice แต่ถ้าใครที่ชอบ การ เรียกว่าการดีดจากก้นนะ การกลับเรียกว่า bottom fishing ก็จัดว่ามีอะไรที่น่าลุ้นอยู่นะครับ เผื่อมันจะติดต่อแรงนะฮะ ต้องเป็นสัก 4.30 มานะ ต่อมา GFPT ครับ FPT ก็ข้ามได้นะฮะข้ามได้ละ ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ข้ามได้เนาะแต่ผมไม่มีนะฮะเดี๋ยวขอดูก่อนว่า ทำไมถึงไม่ได้เข้า มันก็ฟื้นจากก้นนี่หว่านะอาจจะเป็นประมาณนี้เนาะแต่ก่อนตรงนี้ ข้ามได้แล้วก็ สวยว่าสวยนะมันฟื้นได้ดีนะแต่ว่า ทำไมไม่เข้าฮะก็ข้ามไปแล้วกันนะฮะ ไม่ทันละ เดี๋ยวนะระดับนี้ อ๋อฮะ ความจริงควรจะได้ตั้งแต่ประมาณสัก 12.1 เนาะ 12.1 12.2 นะฮะ ก็ยังโอเคนะDTCI ครับ สาลี่ สาลี่ก็ไม่มีอะไรนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ สภาพยังอยู่จากก้นเนาะสาลี่เนี่ย พินครับ พินเนี่ย ยังอยากจะไปต่อนะครับดันไปชนที่ไฮ52 พิกไฮแล้วก็อยู่กับที่นะฮะ NFC ครับ ภาพคล่องน่าจะต่ำเนาะSTEC ครับนะฮะ ซิโนไทยไปไงเอ้าทะลุได้นะนี่นะฮะ STEC นะฮะ STEC เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนว่าเป็นยังไงนะฮะ ต่อมาเป็นโพลี่ครับ AJA ต้องดีดตามตัว MGI เนาะนะ PRI ไม่มีอะไร ประพัด DCC อ้าว DCC ดีดขึ้นแล้วเว้ย ดีดได้ดีนะฮะเป็นการฟื้นจาก ระดับเนี่ยเนาะ DCC นะฮะ DCC โอเค SAK ครับ WHAIR เอาดีดขึ้นมา ทะลุแนวต้านล่าสุดได้ครับ โอริ โอริเนี่ยเปิด gap แล้วดีดขึ้นนะเปิด gap ลงแล้วดีดขึ้นนะฮะ TRP ครับตัวสุดท้ายนะฮะ อ๋อก็ ยังคงเป็นอะไรที่เพิ่งฟื้นจากก้นนะฮะยังคง สลับขึ้นสลับลงนะฮะ นี่ถือว่าเป็นทั้งหมดนะครับสำหรับเดี๋ยวผมดูหุ้นที่ มัน breakout แล้วกันนะเป็นยังไงวันนี้ครับดูเกเบิลครับเกเบิลมีให้ดูยังครับเกเบิลเนี่ย นี่ครับก็ ทะลุ high เดิมได้ครับแต่ว่ายังไปเคลียร์นะไปเคลียร์ตัวนี้ได้นะไปเคลียร์ตัว52วิ high อะเคลียร์แนวต้านเดิมได้นะฮะยังเคลียร์อยู่นะยังไม่ผ่านนะครับ ทิปโก้นี่ ก็ดัน ทะลุ แนวต้านเดิม10 บาทได้แล้วครับแต่ก็โดนรีดลงมานะฮะ ตัวไหนอีก TEGH TEGH ก็ดีดฮะ ดีดขึ้นไปทะลุ breakout ได้เล็กน้อยแล้วก็โดน กดสวนลงมาครับก็ต้องรู้ต่อไปเนาะ DCC ครับ อ๋อ receive ไปแล้วนะฮะ ลานาก็ดีดไปต่อแล้วก็โดนเทลงมาเปิดแก็บเนาะแล้วก็ โดนเทขายและดันกลับขึ้นไปก็ยังคงมีศักยภาพอยู่นะฮะ นี่ครับนี่เป็นทั้งหมดสำหรับวันนี้นะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ซบเซานะแต่ว่าหุ้นที่มัน breakout ก็สลับนะฮะ สลับยืนได้แล้วก็สลับโดนตบนะครับก็ว่ากันไปครับตลาดแบบนี้ก็ต้อง อย่างนี้นะฮะ ถ้าเรา position size ดีนะฮะ exit ได้ดีครับแล้วก็มีการ trading management ที่ดีก็ น่าจะทำให้เรารอดได้ครับนะฮะรอดได้แล้วก็ถ้าตลาดมันกลับไปเขียวต่อก็ น่าจะได้กำไรติดมือมากขึ้นนะครับ เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ